เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน ผีตาเหล่ตายสองรอบ ตายซ้ำตายซ้อนตายแล้วตายอีก รอบแรกหมอผีเพื่อไทยศาสตร์เข้าศาล รอบสองหมอผีชาติไทยศาสตร์น้ำมนต์ สรันวุฒิสรันเปรตระเหตุหนี จากเพื่อไทยกลายเป็นผีไม่มีศาล หลังโดนขับพ้นสภาพโดนประจาน พรพิมลเพื่อนหน้าหวานก็เชิญชวน ว่าไอ้วุฒิมึงมานี่มากับกู อนุตีนไอ้เสียหนูตีนหอมหวน มันเชิญกูไปอยู่ด้วยฝั่งท่านชวน หนีฝ่ายค้านไปร่วมกวนอีตูบควาย สรันวุฒิสะบัดร้อนสะบัดหนาว เอาไงดีเรื่องข่าวข่าวยามฉิบหาย ไปเป็นหางราชสีห์ก็น่าอาย เป็นหัวหมาได้เฉิดฉายถ้าจะดี ว่าแล้วก็ลอยไปสิงพรรคเพื่อชาติ ชาติหน้าไงออกประกาศอวดศักดิ์ศรี ว่าเราได้หัวหน้าพรรคร่วมพิธี คือบักวุฒิหน้าตาดีมีหนวดงาม โอ้ละหนอพรรคเพื่อชาติกับเพื่อไทย สนิทแน่พฤไทยห้ามเหยียดหยาม เกิดมานานพรรคชาติไทยคนติดตาม เก่าแต่เก่าเหมือนลายครามชามกลมๆ อย่างน้อยๆก็ยังแอบรักษาหน้า ไม่ซบตูบเลียตีนหมาหน้าเสียโฉม ยังเป็นพรรคฝ่ายค้านอยู่นะคุณโยม ส่วนเพื่อนสาวไปชื่นชมรัฐบาล เกิดกระแสการถ่ายเลือดการย้ายฝั่ง หมอคนหนึ่งชื่อไม่ดังเกลียดทหาร ขอย้ายด่วนจากฝั่งตูบเลิกร่วมงาน กลับเพื่อไทยขอประสานรอยร้าวคืน การย้ายข้างนั่นเป็นเรื่องธรรมชาติ โน้นโตโต้ยังลาขาดบอกสุดฝืน คดีเยอะพันเต็มตัวไร้ที่ยืน เข้าออกศาลยากจะฟื้นปืนรอบกาย ปิดเข็มกลัดของท่านชายสี่พระองค์ ลูกชายหอยก็องค์ลงทนไม่ได้ ห้ามติดรูปพวกเรานะเรากลัวตาย พ่อหอยหลอดเกลียดลูกชายอย่าใส่เลย คุณโตโต้ก็เลยถอดเข็มกลัดออก จำได้ไหมคนเมืองนอกทำเมินเฉย กลัวโดนพาดกลัวโดนพิงเป็นจำเลย ขอเป็นพวกคนไทยเฉยขอเป็นกลาง กลุ่มไอลอเพื่อนไอติมแถลงข่าว เหล่าแกนนำคดียาวโดนทิ้งขว้าง ติดคุกไปไร้กำหนดทรัพย์เริ่มจาง บ้างตกงานเรือนก็ร้างไร้ผู้นำ มันมีแผนมีแพทเทิร์นการจับปรับ ขุดหลุมรอแล้วคว้าหมับไม่พูดพร่ำ แยกดินแดงเป็นบทเรียนพึงจดจำ ว่าเมืองนี้ความชอบธรรมมันไม่มี ยุทธการตาต่อตาฟันต่อฟัน เหล่าคอฝอเอาตีนยันไล่ขยี้ ตามคำสั่งพระบิดาผู้ติดกี นั่งรถแหวกประชาชีที่ชุมนุม ส่วนอีนุ้ยก็โบกมือยิ้มระรื่น กระจกใสป้องกันปืนคนยิงซุ่ม แหวกเข้าม็อบมาท้าทายคนล้อมรุม เปิดสัญญาณว่ากูทุ่มมึงแน่นอน บัญชาการศาลพระภูมิทั่วประเทศ ฝูงตำรวจคอยสังเกตคอยสั่งสอน ใช้กฎหมายจับให้หมดไม่อวยพร เหล่าแกนนำจับไปก่อนยัดคดี แค่ครอปท็อปใส่มาเย้ยร้านลูกหญิง มีสายรุ้งมาติติงหยามศักดิ์ศรี ร้านแฟชั่นพารากอนดงผู้ดี แค้นสุมอกวันวลีศรีกลา คุณพ่อขาลูกเสียใจรับไม่ได้ จับสายรุ้งและเพื่อนชายไปล่ามขา พวกตำรวจกราบสามทีแล้วทูลลา ออกหมายจับลากรุ้งมาเพื่อลงทัณฑ์ ไมนอริตี้ชนกลุ่มน้อยคนเห็นต่าง ชายหอยสั่งให้กวาดล้างห้ามสังสรรค์ บรรยากาศก็อึมครึมไร้แสงจันทร์ คืนเดือนดับนานหลายวันขวัญกระจาย ทะลุแก๊สโดนรวบตึงถึงกับเศร้า เป็นกบฏโทษไม่เบารัฐผลักไส ฝั่งเมกันแอบมองอยู่คงเข้าใจ ดอดเข้าพบหัวหน้าควายจันโอชา ประนามด่าแบบอ้อมอ้อมไม่โอเค ตบไปตูบไปตาเหล่สันดานหมา ว่าละเมิดสิทธิเสรีปวงประชา แถมจับมือไปคบค้ามินอ่องลาย ซี ไอ เอ เพนตาก้อนทำเนียบขาว คุมระบบข้อมูลข่าวความเคลื่อนไหว โน่นเฟซบุ๊กผลิตที่แดนอะไร แม้เมืองจีนยังเมินใส่ไม่ให้มี เพราะเขารู้ว่าหากปล่อยให้เฟซบุ๊กบุกเมืองจีนก็โดนรุกไปทุกที่ Information คือสินค้าราคาดี ไอ้ตูบควายรู้ไหมนี่เรื่องสำคัญ คนในวังถึงห้ามเล่นโชว์เฟซบุ๊ก เสือกโพสต์รูปก็เข้าคุกไปสวรรค์ แม้หมอหยองเฟซโดนปิดโดนกีดกัน ล็อกข้อมูลแผนป้องกันลิงพระวงศ์ มีวันหนึ่งควายทะเลลืมปิดเม้น คนรุมด่าตูบโดนเส้นเละเป็นผง ส่วนแอดมินคงตกงานออกจากวง ปล่อยไอ้ตูบให้นั่งงงเอ๋อข้ามวัน อันคดีหากมีมากเหมือนมีหนี้ เสียแต่เงินแสงริบหรี่ชักไม่ขัน วิษณุมันรู้ดีต้องรู้ทัน อานนท์รู้ยอมโดนหั่นยอมพลีกาย ยามที่กูนอนบนเตียงอันอ่อนอุ่น รู้สึกผิดต่อบุญคุณอยากร้องไห้ สงสารนนท์สงสารเกวียนลูกผู้ชาย เสียสละถวายกายเพื่อความจริง ข้ามความกลัวและตัวตนและความสุข รู้ว่าเสี่ยงก็ยอมทุกข์ไม่อยู่นิ่ง เคสอากงสะเทือนใจไร้ที่พิง อานนท์รู้ต้องสู้ลิงทับวานร สู้องค์รามผู้เป็นเทพอวตาร ใครคิดต่างจัดเป็นมารโดนขย้อน ส่วนสลิ่มนั่งดูโขนฆ่าตัดตอน ด่าสามกลีบทุบด้วยค้อนสมควรตาย คอมมิวนิสต์ฆ่าไม่ผิดว่าจังสั้น ปราบกบฏเอามีดฟันให้หล่นหาย คือแนวคิดอนุรักษ์ป้ององค์ชาย ขนมปังต้องเฉิดฉายป้ายต่อไป ป้ายรถเมล์เบอร์สิบเอ็ดต้องมีต่อ กองทัพลิงห้ามทดท้อแผ่ขยาย ในโรงเรียนสอนหลักสูตรลูกเสือไทย ผนวกรวมโคกหนองในให้ท่องจำ ส่วนเด็กเล็กอนุบาลต้องรักพ่อ ระบายสีร้องเพลงต่อทุกเช้าค่ำ นี่คือโลกแห่งความจริงขาวเป็นดำ แพ้คือพระสำนวนล้ำนั้นเรื่องจริง เวลานี้ให้หัดมองทั้งสองฝั่ง ประเมินด้วยเรื่องกำลังเห็นน้ำนิ่ง แต่ใต้น้ำลึกแล้ววนต้องประวิง ถอยเพื่อรุกอย่ามัววิ่งไม่ระวัง โหรทำนายว่าจะเกิดรัฐประหาร เก้าเต็มสิบเขียนกระดานดูเข้มขลัง ให้ระวังกะลาแลนหมดสตังค์ ท้องพระคลังลิงบัลลังก์เอาไปครอง เวฟที่ห้าโรคระบาดยังลามต่อ พยาบาลคนโรงหมอนั่งหม่นหมอง ฉีดวัคซีนกี่รอบแล้วหนูทดลอง ส่วนยาเม็ดก็ขาดพร่องจะเป็นลม แม่กูไงรอยานานเพราะกลัวแพ้ รอรอรอจนท้อแท้ระบบล่ม หมอชนะแม่กูแพ้นอนระทม ยามาช้าเสือกลอยจมแบบกระทง กระทงสวยคนไปลอยไล่เสนียด ปล่อยลงน้ำโดนบังเบียดจากไอ้โม่ง แค่สามวิโผล่มาแล้วไอ้ขี้โกง หาเหรียญเงินคนยืนงงกระทงกู เทศกาลงานขยะทิ้งแม่น้ำ บอกเคารพคงคางามจัดซะหรู กระทงน้ำแข็งกูทำเองตามคุณครู ละลายน้ำไม่ลอยฟูเหมือนบางคน แถมยังลอยในอ่างน้ำลอยในบ้าน โรคระบาดอีสานขวัญมีทุกหน ลอยในบ้านไร้ขยะไร้ฝูงชน ขอขมาในบัดดลได้เหมือนกัน ส่วนไอ้ป้อมไม่ได้ลอยข้างไอ้ตู่ กลัวกลิ้งตกทะเลสูบไม่สุขสันต์ กระง่องกระแง่งกูอยู่ใกล้เอาตีนยัน ให้ตกน้ำไปพร้อมห่านอย่ากลับมา กลอนตอนนี้แต่งไว้นานขอสานต่อ ปีหกห้าชาติไทยท้ออยากจะบ้า สรันวุฒิสรันเปรตเอ่ยวาจา ว่าชาติไทยไม่มีค่าไม่น่าดู พุธวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตั้งโต๊ะยาว กรรมการแถลงข่าวใส่สูทหรู เก็บงูเห่าเอามาเลี้ยงมาอุ้มชู โดนแว้งกัดเจ็บหัวหูจูระบม สราญวุฒิสรันเปรตเนรคุณ เป็นหัวหน้าแบบขาดดุลพาพรรคล่ม สัมภเวสีเดินชูคอยามเดินพรม กดลูกน้องน้ำลายถมไม่ชมเชย ไม่เซ็นชื่อหรือลงนามเอกสาร โดนค่าปรับเสียการงานพรรคเปิดเผย สรันเปรตไม่รับสายเฮียจุงเบย ขึ้นเวทีก็ไม่เคยไม่ยอมทำ โอ้ละหนอขอบอกว่าสมน้ำหน้า เลี้ยงงูเห่าแทนเลี้ยงหมาได้ปากคว่ำ พรรคชาติไทยหน้าซีดเผือดนั่งรับกรรม เอาปีศาจหางดำดำมาเป็นนาย สรัญวุฒิบอกเพื่อชาติคือวัดร้าง เปรตแบบมันเลยมาค้างอาศัยได้ กรรมการแอบได้ยินเจ็บใจกาย ส่งไลน์กลุ่มแล้วขับไล่ให้พ้นทาง อีผีเปรตสรัญวุฒิสรันเปรต โดนไล่ออกต้องระเหตุต้องโดนย่าง สองรอบแล้วอีห่านจิกอีหน้าบาง ลงนรกสลายร่างร้างลาไกล อ้าวเสียหนูอนุตีนสนใจบ่ เปรตขนอุยก้มตัวย่อแล้วขยาย เดี๋ยวตัวเล็กเดี๋ยวตัวใหญ่ได้เป็นนาย พรรคที่เหลือพรรคเล็กใหญ่อย่าไปมอง ให้แม่งโดนคนไล่ออกห้ามเข้าพรรค ไปเกิดใหม่ให้นอนชักตะโกนร้อง ช่วยวุฒิด้วยวุฒิผิดแล้วน้ำตานอง ผีตาเหล่ตายรอบสองสนองกรรม จบตอน ผีตาเหล่ตายสองรอบ ตายซ้ำตายซ้อนตายแล้วตายอีก รอบแรกหมอผีเพื่อไทยศาสตร์ข้าวสาร รอบสองหมอผีชาติไทยศาสตร์น้ำมนต์
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี